สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำชิฟฟ่อนเค้กใบเตยนะคะ โดยจิ๊บทำเป็นเค้กแซนด์วิชนะคะ หรือจะเรียกว่าแซนด์วิชใบเตยก็ได้ค่ะ เป็นเนื้อชิฟฟ่อนนุ่มๆ หอมๆ อร่อยๆเลยนะคะ สูตรนี้รับรองความนุ่มและความอร่อยค่ะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจิ๊บด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะตวงวัตถุดิบไว้ค่ะ แล้วก็เตรียมพิมพ์รองกระดาษไขให้เรียบร้อยวางเตาอบไปเลยค่ะ เวลาเราทำเค้กเสร็จจะได้เข้าอบได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แยกไข่แดงไข่ขาวค่ะ ใช้ไข่แดงเนี่ยเบอร์ 2 5 ฟอง ใส่ในชามผสมเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายขาว 40 กรัม เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ทีนี้ก็คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ถ้าใช้เป็นน้ำตาลป่นจะคนละลายได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปใส่น้ำใบเตย 70 กรัม วิธีการทำน้ำใบเตยจิ๊บแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะคะ ใส่นม 20 กรัม ใส่กลิ่นใบเตย 1 ช้อนชาจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันพืช จิ๊บใช้เป็นน้ำมันมะพร้าว 65 กรัมค่ะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็ดูสีนะคะว่าสีของเราใช้ได้หรือยังนะคะ จิ๊บจะเพิ่มสีผสมอาหารสีเขียวนิดนึงนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาหรือตามชอบได้เลยค่ะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ไม่มีผลกับรสชาติขนมนะคะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะดูสีให้ได้สีที่เราชอบเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จิ๊บจะร่อนแป้งเค้กลงไป 120 กรัมค่ะ นมผงหรือคอฟฟี่เมด 30 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชาพูนๆนิดนึงค่ะ ทีนี้ก็ร่อนรวมกันลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ คนให้แป้งไม่เป็นเม็ดเลยนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำส่วนของไข่ขาวกันนะคะ ไข่ขาวเบอร์ 2 5 ฟอง จิ๊บจะใส่ครีมออฟทาท่าลงไปเลยนะคะ เศษ1/4ช้อนชาค่ะ ทีนี้ตีด้วยความเร็วสูงค่ะ ตีให้ไข่ขาวเป็นฟองนะคะ ให้เป็นฟองใหญ่ๆนิดนึงค่ะ แล้วจิ๊บจะใส่น้ำตาลทรายขาว 75 กรัมนะคะ จิ๊บจะแบ่งใส่ 3 รอบ รอบละเท่าๆกันนะคะ ใส่ลงไปรอบแรก แล้วก็ตีไปสักพักหนึ่งให้น้ำตาลทรายละลาย แล้วก็ใส่รอบที่ 2 รอบที่ 3 ลงไปเลยค่ะ พอใส่น้ำตาลลงไปหมดแล้วนะคะ ก็ตีต่อด้วยความเร็วสูงเหมือนเดิมค่ะ ให้เมอแรงของเราได้ที่นะคะ ถ้าเมอแรงของเราได้ที่เขาจะเงาสวยและเห็นเป็นริ้วเครื่องตีเลยล่ะค่ะ เราจะยกขึ้นมาเช็คดูค่ะ ถ้ายกขึ้นมาแล้วให้โค้งเป็นปากเหี่ยวแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ แล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำสุดนะคะ เพื่อตัดฟองอากาศประมาณ 1 นาทีค่ะ แค่นี้เมอแรงของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำไปผสมส่วนของไข่แดงนะคะ ตักไข่ขาวใส่ในส่วนของไข่แดงนะคะ แบ่งใส่เป็น3รอบเท่าๆกันนะคะ ใส่ลงไปรอบแรกนะคะ ใช้ตะกร้อมือหรือพายางก็ได้ค่ะ ตะล่อมให้เข้ากันแบบเบามือนะคะ เอาแค่พอเข้ากันดีนะคะ ไม่ต้องเข้ากันดีมากก็ได้นะ แล้วใส่ส่วนที่2ลงไปค่ะ แล้วตะล่อมให้เข้ากันค่ะ เอาแค่พอเข้ากันดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอบที่3ตอนที่เราใส่ไข่ขาวลงไปทั้งหมดเราค่อยตะล่อมให้เข้ากันดีนะคะ ต่อไปใส่ส่วนของไข่ขาวทั้งหมดลงไปเลยค่ะ แล้วตะล่อมให้เข้ากันดีนะคะ ตอนแรกจิ๊บจะใช้ตะกร้อมือแบบนี้นะคะ ตะล่อมเข้ากันได้ง่ายดีค่ะ แล้วจิ๊บจะใช้พายางตะล่อมต่ออีกนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าเข้ากันดีค่ะ ก็ตะล่อมเร็วแต่เบามือนะคะ พอตะล่อมเสร็จนะคะ เนื้อ batter ที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำไปเทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ จิ๊บใช้พิมพ์เป็นถาด 13x13 นิ้วนะคะ ตอนเทจิ๊บจะยกสูงนิดนึงนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ พอเทลงไปเสร็จแล้วนะคะ ใช้พยางเกลี่ย batter ให้ทั่วพิมพ์เลยค่ะ พยายามเกลี่ยให้เสมอกันนะคะ เค้กของเราจะได้หนาเท่ากันค่ะ ต่อไปใช้ไพ่หรือบัตรปาดหน้าให้เรียบนะคะ แล้วใช้ไม้จิ้มฟันบนเพื่อตัดฟองอากาศใหญ่ๆออกไปค่ะ ขั้นตอนนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วกระแทก 1-2 ครั้งก่อนเข้าอบ กระแทกเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ แล้วนำไปเข้าอบค่ะ ไฟ 180 องศา ไฟบนล่างปิดพัดลม เวลา 18-25 นาทีนะคะ การอบก็แล้วแต่เตาอบของแต่ละคนแต่ละบ้านนะคะ ให้สังเกตหน้าเค้กของเราเริ่มเหลืองๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ วันนี้จิ๊บอบไป 25 นาทีนะคะ อบนานหน่อยนะคะ อยากให้หน้าของเค้กเนี่ยแห้งนิดนึงค่ะ หน้าเค้กจะได้ไม่ติดมือนะคะ พอเอาออกจากเตาอบแล้วกระแทก 2 ครั้งแรงๆนะคะ เพื่อปรับโครงสร้างเค้กไม่ให้เค้กยุบตัวค่ะ แล้วจิ๊บจะเอาออกจากถาดนะคะ จิ๊บจะใช้ตะแกรงเนี่ยช้อนเข้าไปในถาดเลยนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้ววางบนตะแกรงพักไว้ให้เย็นค่ะ จิ๊บก็พักไว้ให้เค้กเย็นแล้วนะคะ พอเค้กเย็นเสร็จแล้วเค้กของจิ๊บนุ่มมากๆเลยล่ะค่ะ เนื้อเค้กก็สวยมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จิ๊บก็คว่ำกลับด้านเค้กนะคะ แล้วก็ดึงกระดาษไขรองอบออกนะคะ แล้วจิ๊บก็จะวัดแล้วก็ตัดแบ่งครึ่งค่ะ ก็พยายามตัดให้ครึ่งนะคะ จิ๊บก็ตัดไม่เคยครึ่งเลยค่ะ ขนาดจิ๊บใช้ไม้บรรทัดวัดสรุปแล้วนะคะ ถาดของจิ๊บไม่เท่ากันวัดยังไงก็ไม่ตรงค่ะ แล้วจิ๊บก็จะไปตีครีมนะคะ วิธีการตีครีมจิ๊บทำคลิปแยกไว้ให้ที่ EP 300 นะคะ เพื่อนๆไปดูกันได้นะคะ แล้วจิ๊บก็แปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วนะคะพอตีครีมเสร็จแล้วก็นำครีมมาปาดบนเค้กด้านหนึ่งค่ะ ความหนาความบางก็ตามชอบเลยนะคะ ในคลิปจิ๊บใช้ครีม 150 กรัมนะคะ ก็ปาดครีมให้เสมอกันเลยค่ะ พอปาดเสมอกันเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเค้กอีกชิ้นหนึ่งมาประกบกันค่ะ ก็พยายามวางให้เท่าๆกันนะคะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย 20 นาทีให้ครีมเซ็ตตัวก่อนที่เราจะนำมาตัดค่ะพอผ่านไป 20 นาทีนะคะ จิ๊บก็จะนำเค้กออกมาตัดขอบออกค่ะ การตัดทุกครั้งนะคะ จะต้องเช็ดมีดให้สะอาดก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะตัดครั้งต่อไปค่ะ พอตัดขอบออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ จิ๊บก็จะตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมขนาด 3x3 นิ้วนะคะ ก็จะใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ เพื่อความเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดทะแยงเป็นชิ้นสามเหลี่ยม จะได้เค้กทั้งหมด 16 ชิ้นค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แซนด์วิชเค้กใบเตย หอมๆ นุ่มๆนะคะ เนื้อเค้กก็นุ่มฟูมากๆเลยนะคะ แถมอร่อยด้วยค่ะ หวานกำลังดีนะคะ การเก็บนะคะ จะต้องเก็บใส่กล่องหรือใส่ถุง ไม่ให้โดนลมนะคะ ก่อนนำไปแช่ตู้เย็นนะ เนื้อเค้กจะได้ไม่แห้งนะคะ เพื่อนๆจะใส่แพ็กเกจแบบไหนก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ แต่วันนี้จิ๊บมีวิธีการห่อแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ลดต้นทุนด้วยค่ะ โดยจิ๊บจะใช้ถุงร้อนนะคะ ขนาด 4 นิ้วครึ่งคูณ 7 นิ้วนะคะนำมาห่อเพื่อความประหยัดและลดต้นทุนนะคะ ค่ะจิ๊บก็จะเอาถุงมาตัดก้นออกนะคะ แล้วก็ตัดถุงแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็คลี่ถุงออกให้เป็นแผ่นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำเค้กวางตรงกลางถุงเลยค่ะ แล้วก็หยิบถุงขึ้นมานะคะ ดึงถุงให้ตึง แล้วก็พับถุงสัก2พับค่ะ แล้วก็กดลงไปบนเค้กนะคะ แล้วก็ใช้มือกดไว้ทั้ง2ด้านเลยค่ะ เราจะมาทำด้านแรกก่อนนะคะ ถุงเขาก็จะเลยเค้กออกไปนะคะ เราก็จะกดถุงเข้ามาให้แนบกับเนื้อเค้กนะคะ กดเข้ามาให้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม แล้วก็พับขึ้นแล้วติดด้วยเทปใสค่ะ แล้วก็หันอีกด้านหนึ่งมาทำเหมือนกันเลยค่ะ พับถุงให้แนบกับเนื้อเค้กนะคะ แล้วก็พับขึ้นไปแปะด้วยเทปใส แค่นี้ก็เป็นการห่อง่ายๆลดต้นทุนนะคะ ประหยัดนะคะ ถ้าเราขายราคาไม่แพงเนี่ยวิธีการนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนๆนะคะ จิ๊บก็ห่อไปทุกชิ้นเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเก็บรักษานะคะ ก็สามารถเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้ 5-7 วันเลยละค่ะ ทำทีก็เก็บไว้กินได้หลายวันนะคะ เค้กก็อร่อยนุ่มฟูมากๆเลยละค่ะ หอมกลิ่นใบเตยมากๆค่ะ หวานกำลังดีนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ จะทำกินหรือทำขายก็ขายดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ